ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้วนะ <coughs> เสียงแหบไปแล้ว <coughs> นี่ก็มาอยู่กับเกม อะไรก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่ก็ไปไก่ชนกันแล้วกันนะเอ้ยก็เป็นเกมไก่ชนนะ เกมที่หลายๆคนอาจจะชื่นชอบในไก่ชนนะท่านผู้ชมนะก็ลองมาเล่นดูได้นะก็ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับโอเคของเองดีกว่า <laughs> ไปฮะว่าเบารายใหญ่ห้างนะพี่น้อง ไปครับไปอย่างเดียวไปอย่างเดียวสู้อย่างเดียวฮะเอ้ยสายเลือดนักสู้อยู่ในตัวของเราอยู่แล้ว แห้งว่าพอเกมนี้แห้งคึกคักเลยพี่น้องเปิบเปิบก็ให้เปิบก็ให้ <laughs> มาครับมาโป้งก็ให้ เวลาที่ เกมนี้ก็จะเป็นเอ้ย โอ้ ไอที่มันเป็นรูปที่มันมีเลข3เลข2นี่มันเป็นตัววายนะผู้ชมนะเห็นไหม มันจะเป็นตัววายนะอุ้ยตัววายทั้ง3ครั้งให้มันโคตรเอาอะ ในเวลาที่แตก1ครั้งไก่ก็จะตีกันนะผู้ชมก็บวกเป็นตัวคูณไปอีกโอ้โหแม่งอย่างเฟี้ยวอ่ะ เกมนี้แม่งอย่างเอาอ่ะ scatter ก็จะเป็นรูปไก่ทองนะผู้ชม ก็นี่แหละเป็นเกมแนว combo อีกเช่นเคยฮะนี่แหละครับ ไปฮะเปิ๊บมาวายมาเปิ๊บโอ้ยเต็มเปิ๊บยังไงโป้งให้โอ้ยแมงไก่ตีกันข้างล่างก็สนุกข้างบนก็แตกยับ <laughs> มีต่อ3-2ไปเฮ้ยแม่งโคตรเอาอะ มีรูปเท้าไก่รูปรองเท้าบ้างคนถือเงินบ้าง มาครบเครื่องนะครับ ในตัวเกมก็โอ้ยสวยนะท่านผู้ชมก็น่าเล่นอยู่ มีไก่ขาวกับไก่แดง โป้งให้โอ้ย เดี๋ยวนี้กูเชียร์ไก่ข้างล่างว่ะไม่ได้เชียร์ข้างบนแล้วที่มันแตกกูเชียร์ไก่ข้างล่างตีกัน <laughs> โอ้ยไอ้แดงก็พร้อมแล้วจังหวะนี้ไม่แตกแล้วครับไม่แตกแล้วครับโอ้โหตายตายตาย ยังเอาทุนมาหน่อยอยู่ เพิ่มก็ให้ เพิ่มก็ให้เพิ่มก็ให้ โป้งเข้ามาสวย โป้งให้เอ้ย โอ้ให้อันนี้ไอ้แดงนั่นปะทะเอ้ยแม่งโคตรเอาอะ สนุกสนานคืนเครงเลยท่านผู้ชมเอ้ยเตะเขาให้ งัดหน้าเขาไปดิ โป้งเขาให้ โอ้โหแม่ง มาดูอะไรเนี่ยกูเนี่ย นี่ก็คล้ายๆว่าเป็นเกมใหม่นะท่านผู้ชมนะเกมมันเข้ามาใหม่ก็ ผมเห็นมันสะดุดตาดิก็เลยลองเข้ามาเล่นดู คือเป็นแนวทางนะท่านผู้ชมสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับไม่แนะนำไม่ทำตามนะแต่ก็ลองไปเล่นดูได้ <laughs> ตาย แต่นี่มันยังไม่แตกไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่เลยลุ้น scatter ยังไม่ได้ลุ้นเลยเนี่ย scatter โดยจากทรงแล้วผมว่าน่าจะ3ตัวเหมือนเดิมมันเนี่ยก็เข้าฟรีเกมมานะ คงจะไม่เกินนั้นหรอก เปิบเข้ามา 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 มาแบบช้าๆบ้างโอ้ย scatter มา2ตัวเลยว่ะแต่ไม่มีตัวมาเชื่อมก่อน น่าจะมีตัวหนึ่งก้อนเนาะเมื่อกี้ ก็ scatter หล่นดีนะผู้ชม อยู่ดีก็หล่นลงมาแบบ เฟี้ยวๆอ่ะ โอ้ยวายมาแบบนี้ก็สวยดีครับโอ้ย ตัวคูณบวกไปแล้วตอนนี้อุ้ยมาแล้วครับ big win ดอกแรกของเรา อุ้ยก็เป็นรูปไก่จ้องหน้ากันหน่อยนะครับ big win อยากดู mega และซูเปอร์มันจะเป็นรูปยังไงบ้างวะ <laughs> รูปแรกก็มาจ้องหน้ากันโอ้เกมนี้ก็ชอบว่ะเฮ้ย ยังไงก็ช่างเดี๋ยวจะหมดหรือจะมีเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกนะผู้ชมเพราะผมชอบว่ะ <laughs> เดี๋ยวเป็นไก่ตีไก่ชนผมคนชอบไก่ชนอยู่แล้วนะ ที่บ้านนี่ต้มกินประจำ <laughs> อะไรเกี่ยวไก่ชนตรงไหนวะ เอ๊บ เอ๊บ อย่าได้พ่อเสียหายลูก ไอ้ขาวไอ้แดง โป๊กไว้เจ๊งมา ตบไปอีกเอ้ย มันจะนอกกันตอนไหนเนี่ย นานๆตีทีนี้ก็ไม่เอานะนี่ โป้ให้ ตอนนี้เราก็ ยังขาดทุนอยู่เหมือนเดิม <laughs> เช่นเคยฮะ ต้องเป็นรองก่อน ถึงจะเป็นต่อได้โป้งเขาให้ โป้งเขาให้ อันนี้ไอ้แดงปีกตกแล้วไอ้ขาวยังชูปีกมาไหนเอ้ยดูลูก scatter แล้ว เอ้ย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  ขอเถอะเข้ามาลูกก็ โป้งอุ้ยยังเชื่อมได้ เปิบเข้ามาล่อล้นล่อล้นได้ล่อล้นได้ ล่อล้น มาเปล่ามาแล้วโอ้ โอ้ยังไรอีก ยังไรอีกยังไรอีกยังไรอีก ลุ้นตัวที่สี่ได้ปะเนี่ยได้เฉยไอ้เหี้ยเย็ด <laughs> มาเฉยหมดพี่ดาว กูเลยไม่รู้ว่ามันเข้า3ตัว4ตัวปะเนี่ย เดี๋ยวนี้รอบนี้มันมา4ตัวได้10หมุนนะท่านผู้ชมนะผมไม่รู้มันเข้า3ตัว4ตัวนะ แม่งลุ้นตัวที่4ยังได้เฉยจริง เฮ้ยสวยสวยเปิ๊บ ตัววายเมื่อกี้ก็จะเพิ่มจาก3ตัวเป็น5ตัวนะท่านผู้ชมนะในตัวเดียวเห็นไหมมันจะขึ้นเป็นเลข5ไงจากเลข3ไปเลข5นะ วายก็ไม่ได้ล็อกนะ ก็มันจะเพิ่มตัวคูณตามที่เราแตกเลยท่านผู้ชม มาวายมาแล้วเห็นไหมคูณ8แล้ว คูณ8เลย เหลือ4ครั้งจ่ายพ่อหน่อยมาสวยโป้งเขาให้คูณ10บวกครั้งละ2เหรอ กูเพิ่งสังเกต เย็ดโคกเอ้ยจ่ายก่อนจ่ายก่อนให้กูดูหน่อยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวลุ้นอีกเอ้ยเอ้ยเอ้ยมามามา มามาเพิ่มมาก่อนเพิ่มมาก่อนเพิ่มมาก่อนเอ้ยเอ้ยได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น ปึ๊บ น่าจะจ่าย3ตัวท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีมา2ตัวแล้วมันก็ได้ลุ้นนะน่าจะจ่ายที่3ตัวแหละ เฮ้ยมาคูณ12แต่ก็โป้งเขาให้โอ้โหห่างเลย scatter 4ตัวคูณ10หมุนได้14 บาท กูได้เหลือจะเชื่อเลยฮะ โอ้โห เอฟ เพิ่ม bet เลยท่านผู้ชมเอ้ยดูทรงน่าจะคืออยู่ เพิ่มเขาให้ ตึกตึกตึกสวย เตย แบบเร็วๆเนี่ยดูดิจะเป็นยังไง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 โอ้โหก็แบบนี้แหละครับไม่จ่ายเลยยัดแม่จะแบบ fucker เอ้ยโป้งขอให้อุ้ยสวยๆโป้งขอให้อีกอุ้ยไหลโป้งขอให้อีกไอ้แดงรู้ป่ะ บิ๊กบินมาเลยฮะ ไหลรัวๆเมื่อกี้ ก็ดีนะที่ ไม่ได้เข้า free game ยังมีแบบบวกตัวคูณให้นะผู้ชมเกมนี้มันดีนะ ดีจริงอ่ะ นี่คือสำหรับผมคือไม่กำไรมากนะไม่ให้ขาดทุนก็พอ นี่เราทุนมานิดเดียวเอง ลองปั่นดูกับเกมนี้นะเห็นมันสะดุดตาดีก็เลยลองเข้ามาดู ก็ยังถือว่า น่าเล่นนะ สำหรับผมอะ ยังได้อยู่ เอ้ยอย่างมาเอ้ย31กูเอ้ยไก่ 4แล้ว อี30แล้วตอนนี้ เอ้ยเพิ่ม bet อย่างเดียวฮะตอนนี้เพิ่ม bet อย่างเดียวฮะกำลังมันเลยเอ้ยเราต้องลงเดิมพันนะตอนนี้ไก่เรากำลังเป็นต่อ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาดินี่ดูที่เป็น5 บาทดูผมจะรอดหรือจะล่วงหรือมะม่วงไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้เงี้ย เอ้ย ต้องรอดดิวะ ต้องรอดดิวะ นี่ไง อันนี้ไอ้แดง เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับ ข้างล่างก็มันข้างบนก็นัว แต่ตอนนี้ข้างบนไม่มีอะไรเลยข้างล่างก็ไม่ตีกัน ถ้าข้างบนไม่จ่ายข้างล่างก็ไม่ตีนะนี่ไงข้างบนต้องจ่ายด้วยดิ เอ้ยมาดอกนี่โปโบโปโบโปโบเข้าไปเอ้ย10ตัวเดียวท่านผู้ชมถ้ามี10นะบันเทิงศิลป์โป้งคอย สวย เอิบเอิบเอิบ จะใส่ได้ไหม แบบนี้ก็สวยไปอีกหนึ่งที่ สวยไปอีกหนึ่งที่ เข้า free game เฉยพี่น้อง <laughs> หล่นหล่นรอ scatter หล่นได้เฉย นี่แม่งลงมาพร้อมกัน2ตัวเลยว่ะ เฮ้ยเข้า free game เฉยเย็ดเจ ไอ้ <laughs> สัตว์กูไม่ได้ลุ้นหาเลยเมื่อกี้กูไม่ได้ลุ้น free game ด้วยไม่คิดว่ามันจะหล่นออกมา2ตัวพร้อมกัน เอ้ยจังสันได้ไหมโป้งข้างล่างก็เตะกันสวย มันเพิ่มครั้งละ2นะผู้ชมหมูใน free game แม่งเพิ่มตัวคูณอย่างแจ๋วอะเพิ่มครั้งละ2โป้งเอาให้ป้อนไก่2ตัว ใช่ไหม ท่านผู้ชมไม่ใช่ไหม เอ้ยจ่ายมาดิวะ จ่ายได้มาดิวะ เอ้ย เอ้ยสวยโป้งให้คูณ6แล้ว โป้งให้อีก ตอนนี้ไหลรัวๆฮะ10มา10เข้าไป โอ้ยคูณ10แล้วโอ้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยที่คูณ10นะท่านผู้ชมได้มา92 บาท ได้ถือว่าดีเลย แต่เบียด5มันต้องได้มากกว่านี้ป่ะ <laughs> โอ้ยจะรอดจะเรื่องมะม่วงจะเขียวป่ะเนี่ย เอ้ยมาโป้งไว้ โป้งไว้ โอ้ยขาดอีกตัวเดียว scatter นี่มันจะเข้าแบบติดๆซะละ เอิบเอิบ โป้งไว้อุ้ยโป้งไว้ โป้งเข้าไปอีกท่านผู้ชม ดอกนี้ big win มานะ ไปที่จบที่ mega โอ้โห mega ไอแดงบินมาเฮ้ย ผมว่า ผมมีกำไรนะท่านผู้ชมผมว่าผมพอเท่านี้ดีกว่านะดูทรงแล้วมันน่าจะยังไม่จ่ายนะเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ดีกว่าก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ